ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นการ integrate นะคะ โดยที่ส่วนนะคะมันคูณกันอยู่ โดยวิธีที่เราจะใช้ก็คือการแยกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีทำก็คือ เป็นสี วิธีทำค่ะข้อนี้นะคะ เราก็จะลอกโจทย์มาก่อน integrate x กำลัง3ลบ 2x บวก3ส่วนด้วย x ลบ3กำลัง2คูณ x บวก1คูณ x กำลัง2บวก4แล้วก็ dx มันหารกันอยู่นะคะทุกคน โอเค เราจะได้เท่ากับ เราจะใช้วิธีการแยกส่วนนะคะ ก็คือตัวแรกก็คือได้ a หารด้วย x ลบ3ตัวแรกกำลัง2เราต้องไล่จากกำลัง2แล้วก็ บวกด้วย b หารด้วย x ลบ3กำลัง2แล้วก็กำลัง1ถัดไปเรื่อยๆ แล้วก็บวกด้วย c ของเรานะคะ เนื่องจาก c ของเรามี x 2ตัวนะคะ ก็คือ x กำลัง2ดังนั้นเราก็จะมี cx ce บวก e หารด้วย x กำลัง2บวก4นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมใส่ ฟึบ นี่เราก็จะได้เท่ากับ จากนั้นนะคะ เราก็จะย้ายฝั่งนี้นะคะ ฟึบ ขึ้นไปคูณ กับฝั่งนี้ เมื่อคูณกัน ตรงไหนที่เหมือนกันก็จะตัดกันทิ้ง แล้วก็จะเหลือแค่ตัวมันเองนะคะ เราก็จะได้เหลือ a คูณกับตัวนี้ตัดกับตัว x ลบ3กำลัง2ตัดกันก็จะเหลือแค่ x บวก1คูณด้วย x กำลัง2บวก4แล้วก็บวกด้วย b นะคะ ก็จะเหลือ b คูณกับ x ลบ3แล้วก็คูณกับ x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก4ฟึบดูจะพอไหมนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเหลือ cx บวก e เดี๋ยว 4x บวก e คูณกับ เหลือ x กำลังสองตัดออกก็จะเหลือ x ลบ3กำลังสองคูณ x ลบ3 x ลบ3กำลังสองคูณ x ลบ3ตัวนี้นะคะ สามารถคูณกันแล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ แต่ว่า เดี๋ยว เราจัดรูปกันนะคะ a คูณ x บวก1คูณ x กำลังสองบวก4บวก b คูณ x ลบ3คูณ x บวก1คูณ x กำลังสองบวก4แล้วก็ cx บวก e คูณด้วย x ลบ3ทั้งหมดกำลัง3นั่นเอง จากนั้นเราจะมาหาค่า a ค่า b ค่า c นะคะ โดยตัวแรกเราจะหาตัวไหนก่อนดี งั้นเราหา ที่ง่ายที่สุดก็คือ ถ้า x 3ที่0ที่0งั้นเราหา a ก่อน เราจะให้ x เท่ากับ3เดี๋ยวเรา อันนี้ ข้อที่1หา a โดยให้ x เท่ากับ3เราจะได้ a คูณ3บวก1เราจะแทนค่าลงไปเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้ฝั่งนี้ก็จะเหลือ3กำลัง3บวกลบ2คูณ3บวก3จะเท่ากับ a คูณ3บวก1คูณ3กำลัง2บวก4บวกกับ b คูณ3ลบ3คูณ3บวก1แล้วก็คูณ3กำลัง2บวก4แล้วก็อุ๊ยตรงนี้ขออภัยค่ะ ตรงนี้มันจะบวกกันนะคะทุกคน บวก แล้วก็บวกกับ cx บวก e คูณ3ลบ3ทั้งหมดกำลัง3ดังนั้นตรงนี้3ลบ3ได้0ดังนั้นตรงนี้จะเป็น0หมดเลย ตรงนี้ได้0ตรงแสดงว่าสมการนี้ก็ได้0จากนั้นเราก็จะมาคิดแค่ a เท่ากับ a คูณ3บวก1ได้4บวก3กำลัง2 9 9บวก4ได้13 แล้วก็3 3 9 9 3 27 27ลบ6บวก3โอเค30ลบ6ได้24เท่ากับ a คูณ4คูณ13จากนั้นเราก็จะย้ายมาหาร เราจะคูณกันก่อนก็ได้4 3 12 2ทด1 52 52 6หรือว่าเราจะตัดอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน เอาวิธีที่ง่ายนะ เพื่อความสวยงาม a ก็คือ24หารด้วย4คูณ13 4ตัด4 6 4 1 4 4 6 24ก็จะได้6ส่วน13 6ส่วน13นั่นเองก็คือ a จากนั้นเราได้ a ของเราแล้ว ต่อไปเราจะหา อะไรดีกันทุกคน เราก็จะมาหา b ไหมคะทุกคน เราหา b ไม่ได้ เราต้องหา c ก่อน เราให้ x เป็นลบ1โอเค หา c หา c โดยให้ e เป็น เอาใหม่